เพื่อนๆทราบไหมครับว่าณตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับหรือมีแปลภาษาในเกม Throne and Liberty แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆจะใช้ได้ฟรีแค่เพียง หนึ่ง วันนะครับ นอกนั้นนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับสมัครนะครับ และยังไม่พอนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ วี พี เอ็น ด้วยนะครับนี่เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับการแปลนะครับก็จะเป็นการแปลแบบ Google Translation นั่นเอง แต่สามารถทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าใจได้หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น skill หรืออะไรต่างๆนะครับ skill แล้วก็ passive นะครับหรือแม้แต่ quest บาง quest นะครับที่เพื่อนๆไม่เข้าใจ มันก็สามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะอ่ะทำยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการใช้ LagoFast นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ add เกม Throne and Liberty นะครับใน Steam นะครับ Serve Global นะครับ โดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน Steam เลย สามารถใช้ Steam อันเก่าของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ Steam ตุรกีหรืออะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปได้หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเองนะครับอ่ะเพื่อนๆเปิด LagoFast ก่อนนะครับ และให้เพื่อนๆนะครับกด trial นะครับ มันจะให้เพื่อนๆนะครับ สามารถใช้ฟรีได้หนึ่งอ่ะหนึ่งวันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเหมือนกับเฮ้ยใช้ลองใช้และดีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ด MYROGAME ได้ตรงมุมขวานะครับ ลิงก์เพื่อนๆต้องกดลิงก์ของผมนะ แล้วเพื่อนๆจะได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆกดลิงก์เนี่ยดูตามนี้นะครับ เพื่อนๆกดลิงก์นะปุ๊บนะครับ สมมติเพื่อนๆใส่คำว่าตอนนี้เพื่อนๆสมมติอ่ะเดือนเดือนแรกเพื่อนๆจ่าย สามจุดเก้า ดอลก็คือประมาณ ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่โค้ด MYROGAME ตรงนี้นะครับ แล้วก็ redeem นะครับ เพื่อนๆจะลดจาก หนึ่ง ดอลนะครับ เป็น หนึ่งจุดสี่ ดอลนั่นเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือประมาณ ร้อย ร้อย นิดๆนะครับ แบบลดไปเยอะยิ่งเพื่อนๆเติมเยอะนะครับ ยิ่งเพื่อนใช้เหมือนกับเติมรายปี หรือราย สาม เดือนหรือราย หก เดือนนะครับ ก็จะยิ่งคุ้มนะครับ สมมุติเพื่อนๆกดมาที่ตรงหน้าหน้าหน้า home นะครับ เพื่อนๆคลิกที่ home นะครับ มันจะมีนะครับมีของ global กับเกาหลีนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ global นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับกด add game to library นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆจะกดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องปิด Steam ก่อนนะอ่ะสมมุติเราปิด Steam ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดเลือกนะครับ ถ้าสมมติเล่นเซิร์ฟ เอ พี หรือว่าเอเชียหรือ Japan ก็ให้กดตรงนี้นะครับอ่าเลือกไปเลยนะเลือกอันนี้อ่ะปุ๊บนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งในครั้งแรกมันเพื่อนๆสามารถเลือกตาม ping ได้เลยนะ ก็จะเลือกอ่ะเป็น Bangkok Japan ก็คือจะเป็นเหมือนกรุงเทพนะครับ แล้วก็รอมันบูตแป๊บหนึ่งนะครับอ่าศูนย์รอให้มันศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือก set game path ได้นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือก Steam หรือว่าจะเลือกเองก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ที่นัดแนะนำก็คือให้เพื่อนๆคลิกที่ Steam แล้วก็กด Confirm นั่นเองนะ มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการที่จะทำให้เพื่อนๆ add game to Steam Library เพื่อนก็คลิกนี้แล้วก็ add Steam to Library ก็คือ Steam Global นะ เลือกถูกๆให้ถูกนะครับ อย่าไปเลือก Purple เกาหลีนะครับ ปุ๊บกดกด to add library แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นได้เลย มันก็จะเข้ามาในนี้ทำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดเลยนะครับ มันจะไม่ทำให้เพื่อนๆมีปัญหาว่าไม่มีสิทธิ์ไม่สามารถเล่นได้ อันนี้สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆเล่นได้แบบดี ดีมากๆเลยนะ อันนี้นัดแนะนำเลยนะสำหรับใครที่มีปัญหาในการดาวน์โหลดเกมตอนแรกนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันในการแปลภาษาครับ ฟังก์ชันในการแปลภาษาก็คือเนี่ยเพื่อนๆคลิกไปตรงนี้นะครับ ที แอล Global Translation Tool นะครับให้เพื่อนกดตรงนี้ แล้วเพื่อนกด I know นะครับ แล้วก็มันจะให้เลือกภาษาเพื่อนๆอยากเปลี่ยนภาษาอะไร กดเป็นภาษาไทย Apply Translation แค่นี้เรียบร้อยกด Start Game ก็จะเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆแล้วนั่นเองครับ ส่วนใครอยากจะทำเป็นภาษาอังกฤษอันเก่า เพราะเฮ้ยโอเค เราอาจจะแบบไม่คุ้น หรือว่าบางทีเวลาเราไปดูคลิปไปดู YouTube เขาก็ทำเหมือนกับฟังก์ชันเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนๆก็สามารถที่จะ restore กลับมาได้นั่นเองนะฮะ ยังไม่พอนะครับ LagoFast ยังมีนะครับ Twitch Drop นะครับ ลิงก์ Twitch Drop ให้เพื่อนๆอีกด้วยนั่นเองนะ อันนี้พอเราลิงก์ Twitch Drop เสร็จแล้วถูกต้องไหมครับ เราลิงก์ Twitch Drop เสร็จแล้วเพื่อนๆก็แค่กดแค่นี้นะครับอ่ะจอยปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ version code แล้วก็จะเหมือนกับ bind to account ของเพื่อนๆ สามารถที่จะได้โค้ดพวกนี้แบบง่ายได้เลยใน LagoFast นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ด MYROGAME แล้วก็กดลิงก์ได้ใน description นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน description หรือว่าใน pin comment นะครับ เพื่อที่จะรับส่วนลดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆเติมลองทดลองใช้นะครับ หนึ่ง เดือน ทดลองใช้ หนึ่ง วันแล้วเพื่อนๆชอบ สามารถทดลองใช้ หนึ่ง เดือนได้มันก็จะตกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมแบบแนว สาม เดือนครับ จาก สองร้อย กว่าบาท จะเหลือประมาณ สองร้อย บาท ก็คือพูดง่ายๆ สาม เดือนเนี่ยเพื่อนๆจ่ายไปเหมือนกับกินข้าวหมูกรอบหนึ่งจานเองนั่นเองนะฮะอ่ะโอเค ยังไงก็ขอฝากสปอนเซอร์ที่น่ารัก LagoFast ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ